โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Cookie Run Ovenbreak กันเหมือนเดิมนะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC เหมือนเดิมเลยนะครับผมก็วันนี้นะครับ <laughs> ผมว่านะครับเออหลังจากที่ผมอัดคลิปไปแล้วผมมาทวนดูผมพลาดนะครับผมปกติแล้วผมจะทำการแบบเออ ปกติแล้วนะครับผมจะทำการแบบไอ้นี่นะผู้เล่นใหม่ก็คือผมจะทำแบบคลิปผ่าน challenge นะครับระดับแบบแค่ผ่านปกติผู้เล่นใหม่นะครับแต่ผมอัพตัวโคเวอรี่ตันไปแล้วนะครับ เลยทำให้ผมอ่ะไม่สามารถที่จะทำคลิปนะครับสำหรับ challenge พอผ่านสำหรับคุกกี้รสโคเบอรี่ได้นะครับก็ถ้าใครแบบยังไม่ได้ทำผ่าน challenge โคเบอรี่นะครับก็ <laughs> ส่งรหัสไว้ผมรีวิวได้นะครับเดี๋ยวรีวิวรหัสให้นะครับถ้าใครยังไม่ผ่านนะเออมีของมีอะไรผมรีวิวก็ส่งมาให้ผมรีวิวได้ <laughs> ปกติแล้วผมจะทำคลิปนะครับเป็น challenge ผ่านระดับเออปกเออเป็น challenge ผ่านสำหรับรถโคเบอรี่นะครับแบบเออผ่าน diamond อะไรอย่างงี้นะครับก็คลิปนี้ก็จะผ่านไม่ได้นะครับเพราะว่าผมได้อัพตันไปแล้วนะครับก็เลยจะแบบมาทำ challenge พอผ่านสำหรับรถโคเบอรี่ไม่ได้เลยนะครับก็รู้สึกแบบพลาดไปเหมือนกันนะครับก็ไม่มีรหัสมารีวิวแล้วนะครับเออถ้าใครแบบยังไม่ผ่านก็ส่งรหัสมาให้รีวิวได้นะครับผมเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาพูดนะครับสำหรับคนที่ เออสำหรับคนที่แบบไม่รู้ว่าเราจะผ่านเทคนิคการผ่านของผมเนี่ยผ่านยังไงสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าผมอะทำยังไงถึงผ่านแบบ challenge diamond นะครับผมเล่นอะไรยังไงรู้ได้ไงว่าต้องใช้ของอะไรยังไงนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาเปิดเผยเทคนิคที่ผมใช้มาตั้งแต่เริ่มเกมนะครับใช้มาตั้งแต่เล่นเกม Cookie Run แรกๆเลยนะครับสำหรับเทคนิคอันนี้มันก็ใช้ได้ตลอดเลยนะครับก็จะเป็นการที่เราเนี่ยนะครับง่ายๆนะครับกดมาที่หน้าต่างล็อบบี้นะครับกดมาล็อบบี้นะครับกดไปที่ play นะครับอ่ะกดไปที่ play แล้วกดมาที่ Cookie Challenge นะกดมา Challenge แล้วก็กดไปที่ Challenge ตัวใหม่เลย Challenge Coberry นะครับแล้วก็กดไปที่ตรงคะแนนนะครับที่มันขึ้นว่าศูนย์คะแนนเนี่ยกดจิ้มไปเลยนะครับทุกคนเห็นไหมครับว่าแนะนำคู่ผสมขึ้นระดับสูงสุดนะครับนี่สัตว์เลี้ยงเวลสามคุกกี้เจ็ด candy ห้านะครับสมบัติตามนี้เลยนะครับซึ่งการที่ผมสามารถรู้ว่าเราจะใช้เซตอะไรแค่ผ่าน diamond ได้เนี่ยผมมาดูแค่ตรงนี้เอาเท่านั้นเนี่ยดูแค่ตรงเนี้ยนะครับดูแค่ตรงเนี้ยแล้วผมก็เอาไปเล่นให้มันผ่านถ้าผมเล่นตรงนี้ไม่ผ่านถามว่าผมจะทำยังไงผมจะเปลี่ยนสมบัติ อ่าถ้าผมเปลี่ยนสมบัติไม่ผ่านอีกนะครับผมจะอัพคุกกี้จากเวลเจ็ดเป็นเวลแปดหรือไม่ก็จากสัตว์เลี้ยงเป็นเวลเวลสามเป็นเวลสี่เวลห้าเวลหกนะครับแต่ candy เนี่ยเวลห้าอยู่แล้วนะครับก็คือตันแล้วแต่ถ้าสมมติเนี่ย candy เขาเวลสี่ผมก็จะอัพให้เป็นเวลห้านะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับก็คือจะเป็นเทคนิคในการผ่านพอผ่านสำหรับคุกกี้ challenge ของผมนะครับแล้วก็อยากจะแนะนำให้หลายคนลองเอาเทคนิคของผมไปใช้ดูนะครับน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายคนแบบบางทีเราไม่รู้ไงเฮ้ยว่าแบบเอ้ยเล่นยังไงก็ไม่ผ่านนะครับเราแบบเราไปจัดมั่วไงแบบอัพไปเวลสิบ สิบเอ็ดนะครับสมบัติเราใส่มั่วเลยนะครับก็อาจจะทำให้การผ่านมันยากขึ้นนะครับก็แนะนำว่าให้มาดูตรงนี้เอานะครับสำหรับแนะนำคู่ผสมระดับสูงสุดเนี่ยนะครับเนี่ยตรงนี้ค่อนข้างที่จะโอเค มาดูตรงนี้เอานะครับ ก็จะมีสัตว์เลี้ยงเวลสามนะครับคุกกี้เวลเจ็ดแคนดี้เวลห้าก็จะมีสมบัติไข่ชุบชีวิตนะครับ สมบัติทำแต้มอีกสองชิ้นนะครับ ส่วนสมบัติไข่ชุบชีวิตเนี่ยก็ต้องดูหน่อยนะครับ ก็คือคุกกี้เวลเจ็ดอ่ะ ก็สมมติการเล่นของผมก็คือถ้าคุกกี้เวลเจ็ดอ่ะ การใช้ไข่ชุบชีวิตก็คือมันจะใช้ skill รอบสุดท้ายทันพอดีนะครับ ถ้าเราใช้คุกกี้เวลเจ็ดแล้วเราใช้ไข่ชุบชีวิตเนี่ย skill ในเกมรอบสุดท้ายไม่ทันเมื่อไหร่นะครับ ก็ให้เราอัพเป็นเวลแปดนะครับ อัพเป็นเวลแปดเนี่ยทันแน่ๆนะครับสำหรับไข่ชุบชีวิตเนี่ยก็จะใช้ skill รอบสุดท้ายทันนั่นเองนะครับผมก็การคำนวณของผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็มันง่ายๆไม่ยากนะครับ ถ้าเราเข้าใจเกม Cookie Run เนี่ยมันไม่ยากเลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ไปนะครับ เดี๋ยวเราไปลองวิ่งกันแบบอ่ะไปลองวิ่งกันดูนะครับ ว่าเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็ผมอัพตันไปแล้วอะนะครับ ก็ <laughs> ต้องขออภัยนะครับ ที่จะอาจจะทำ challenge พอผ่านให้ทุกคนไม่ได้อะนะครับ แล้วคือผมไม่มีแล้วคือตัวละครเล่นยังไงก็ยังไม่รู้เลย <laughs> นะครับ เออผมก็เลยแบบไม่มี ID ให้มามารีวิวให้ดูแล้วนะครับเนาะถ้าใครก็ใจดีก็ส่งมาให้ทำคลิปได้นะครับผมเนาะเฮ้ยเราพลาดเหรอคืออะไรอะนะครับ คือเราเราต้องไอ้นี่เนาะเราต้องเก็บเพชรเนาะเออตัวละครนี้นะครับ ต้องมองนิดนึงเนาะต้องเก็บเพชรนะครับ อุ้ยเดี๋ยวได้คะแนนเยอะอยู่เหมือนกันนะทุกคนเนาะสี่สิบสามล้านนะครับแบบคะแนนสดๆจากไอ้นี่เนาะตัวละครนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ อุ้ยชิปโอเคนี่ครับ <laughs> ผมบอกเลยว่าเยลลี่เพชรเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้ากับ <laughs> ด่านนี้มากเลยครับเออมันค่อนข้างจะเข้ากัน หลายคนแบบมาใน stream ถามว่าผมเอาเยลลี่เพชรมาจากไหนนะครับ คือเยลลี่เพชรเนี่ยมันเป็นกิจกรรมจากการแจกวันโกหกนะเออมันเป็นกิจกรรมแจกวันโกหกเยลลี่เพชรเนี่ยโอ้ถ้าไม่มีก็น่าเสียดายนะครับเพราะถ้าเพราะมันค่อนข้างที่จะแบบดูดูรวยนะดูแบบสวยๆมันก็ไม่ได้ดูรวยนะมันดูแบบสวยดีเนาะเป็นเยลลี่เพชรค่อนข้างที่จะเข้ากระดาษนี้พอดีเลยนะครับผมเนาะอ่ะโอเคนะครับชิบเก็บขวดเลือดมานะครับ แต่ผมชอบตัวละครนี้นะ ถ้าเราแบบเล่นชินโดยการเก็บเพชรอะเนาะเก็บเพชรให้มันคล่องมือเนี่ยแล้วเราก็แบบบินช่วงสุดท้ายเนี่ยผมชอบมากเลยเนี่ยบินนะครับชึบได้ระยะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ โอเคนะครับปึ๊บปึ๊บอ่าโอเคอ่ะกระโดดสองครั้งนะครับ เป็นเพชรสีม่วงกับเพชรสีฟ้านะครับ ชึบเฮ้ยตก <laughs> อุมารอบแรกก็ตกเลยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ผ่าน diamond ก่อนนะครับเนาะเออเราอัพตันมาขนาดที่เราไม่ถ้าไม่ผ่าน diamond ก็ให้รู้ไปทุกคน <laughs> ใช่ไหมเอออัพมาตันขนาดนี้ต้องผ่าน diamond แล้วปะนั่นแหละนะครับ ชึบอ่าเฮ้ย bonus time ก็ปกติเลยเนาะก็เก็บค่อนข้างที่จะง่ายเลยนะครับ ไม่ได้ยากขนาดนั้นเนาะ โอเคนะครับ แต่ผมชอบอะ skill เนี่ยเออเวลาใช้ skill นะครับเล็งเล็งเพชรหน่อยนะเวลาใช้ skill นะครับเล็งเพชรหน่อยแล้วก็สุดท้ายก็บินฉวบไปเลยนะครับเหมือนบินแบบฉวบอะอีกาบินนะครับฟึบไปเลยนะครับมันไม่ใช่อีกาบินเนาะเออเหมือนขี่ไม้กวาดเนาะเออขี่ไม้กวาดบินนะครับ ชิปโอเค แต่ตัวละครเขาดู dark ๆยังไงก็ไม่รู้นะครับดูน่ากลัวน่ากลัวนะครับไม่รู้ใครคิดเป็นผมหรือเปล่า <laughs> ใช่ไหมตัวละครดูน่ากลัวมากเลยนะครับผม โอเคจิ๊บจิ๊บจิ๊บโอเค อันนี้อะไรเนี่ยอ่าทำลายสิ่งกีดขวาง ทำลายเหมือนเดิมโอเค ชิป โอเคนะครับอย่าลืมกดนะไม่งั้นเดี๋ยวเราชน ถ้า <laughs> เราไม่กดเปิดชิปเก็บเพชรเพชรม่วงอ่ะไอเพชรเขียว โอ้ยอันนี้เพชรใหญ่เนาะโอเค โอเคนะครับปึ๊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 บโอเคอีกสิบแปดล้านได้ diamond แล้วนะครับ อุ้ยชน เฮ้ยไม่ผ่านจริงเหรอฮัลโหล ไม่ผ่าน diamond เหรอนึกว่าไม่ผ่าน <laughs> โอ้ทุกคนนี่ขนาดแบบเราอัพของเต็มเรายังยังพอผ่าน diamond พอดีเลยอะ <laughs> อาจจะเป็นที่เราชนอะไรด้วยเนาะก็โอเคถือว่าผ่านแล้วกันนึกว่าไม่ผ่าน diamond นะเออแบบอัพตันขนาดนี้ยังไม่ผ่านอีกเหรอยังงงอยู่เหมือนกันเลยนะ อ่ะโอเคนะครับก็ นี่นะครับกลุ่มซับยอดหอคอยอุ้ยเท่มากเลยนะครับสำหรับฉายานะครับรับของรางวัลมาเลยนะครับปุ๊บรับมาเลยนะครับ อ่านะครับของรางวัลประมาณนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่เป็นสายปั้นคุกกี้ตันเนี่ยอย่าลืมมารับของรางวัลยิบย่อยตรงนี้ด้วยนะครับเนาะนี่รับมาเลย อ่ารับมาเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับผมเนาะ นี่นะครับอ่าอันนี้ไม่เกี่ยวอ่ารับตรงนี้ด้วยนะครับ อ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่ดูจนจบนะครับก็เหมือนเดิมนะถ้าใครมี ไอ ดี ที่ให้ผมมารีวิวทำคุกกี้พอผ่านก็บอกมาได้นี่นะครับภารกิจรับมาก่อน อ่ะโอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าจะผมทำคลิปเกี่ยวอะไรก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับผม